Pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these rockets saying come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take.
สวัสดีกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เซิร์ฟทั่วโลกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟของไทยนะครับผม ป้า ไปเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ IP กับพอร์ตเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม
แล้วพี่โอมอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ อีกมาเล่นเกมนี้มามินิเกมมันนี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมินิเกมนะครับผม เล่นอะไรเดีย เบสวอลไม่เอาสกายเอ้ย survival game ไหม เอ้ย ไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่า คนเยอะ TNT Run เอาเปล่าเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไหนอ่ะ
PVP ดีกว่าไป คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามา เออ นั่นแหละ
พี่โอมอ่ะ
ที่นี่ อ้าว อันทำไมตัวพี่อยู่แถวนี้ โอ้ ปิดหมดอะ อิงอันนี้ยังปิดอยู่ ออกออกออก อิงมากดตรงนี้อิง อิง
มาแล้ว
กดตรงนี้กดตรงนี้ กดนี้ เอาไม่ใช่ออกนี่หว่า
เอา
พิมพ์คำสั่งได้ไหม slash พิมพ์ slash slash ได้หรือเปล่าวะ เนี่ยค้างค้าง H U G หรือว่า D วะ ไม่ทำไมออกไม่ได้อะ What the fuck ถอยดีอะบางจานไอเวนเอ้ย
ยิง เข้าเลย
Lobby back to lobby อ๋อ slash L O เดี๋ยว D D Y โอเค
ยังไม่พิมพ์
มา เดี๋ยวพิมพ์ให้แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับสำหรับเมื่อกี้ก็ได้ตัดคลิปไปนิดหน่อย เพราะว่าเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับผม มาไปเล่นอย่างอื่นกัน ตามมานี่เอง
ตามมาอยู่
Survival Game ดิ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เต็มแล้วเหรอ
ปิดสิ อิง slash to lobby เหมือนเดิม slash y
อะไรโทรล็อบบี้อะไร
โอเค
พี่โอมกดยังกดตรงไหนเวลาจะพิมพ์อ่ะ
น้ำหนึ่ง โอเค เจอเซิร์ฟแล้ว เจอเซิร์ฟแล้ว นี่ไง แป๊บนึงนะครับผม slash ล็อบบี้ มาตรงที่อิงมาคลิกมาตรงที่ TNT Run เนี่ยตรงเนี้ย นู่นนะตรงนู้นนะ เดินไปเร็ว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 นะอันแรกเลยอันเนี้ยนั่นแหละ คลิกเข้าไป
นี่เหรอ
อยู่ไหนอะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน player เอาด่านแรกเลยอิง คลิกเข้าไป
นี่เหรอ
โอเค
โอ้ย
ใครเนี่ย Movie TV
เนี่ยคนนี้ที่เดินตามหนูอ่ะ
นายชื่ออะไรเพื่อน
เฮ้ย
ชื่ออะไร
มันเล่นกับเราอ่ะ เติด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  ลบละ
เจ็บ เจ็บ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 
อ้าวแล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวสิ
โห เป็นวงกลมเลยเนาะ
ครับ
ใครเปิดประตูไปไหนเนี่ย
เจ็บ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  ดีครับก่อนดีครับ แล้วเขาให้เล่นยังไงวะเนี่ย เอ้ยมาแล้วอิงระวัง พี่ไม่รู้เหมือนกันนั่นเนี่ยว่ามันเล่นยังไงอ่ะ26อิงอยู่ด้วยเอ้ยเราต้องอยู่รวมกันเพื่อนมันจะระเบิดหรือไง
ตาย
ระเบิดก็ตายกันทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ ข้างล่างนี้มันคืออะไรรู้ไหม โอ้โห
TNT ไง ดูด้วย
8
9 8
7
7 6
6 ไปแล้วเด้อ4 3 2 1เฮ้ยเจ้า
ดู
มาจ้าเอ้ยมัน
มัน
เอ้ยมัน ไม่ได้ระเบิดหรอกมันจะซาเลยเฮือ อ้าวตายเฉย what
มันไม่ตายนะ
ไม่ได้ตายแต่ว่าเราหล่นไง ไปอีกไม่เล่นไปเล่นอย่างอื่นกันสกายวอลดิ โอเคอิงเข้ามาที่สกายวอล
เข้ามาแล้ว
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่สกายวอลนะครับผม
เอาด่านไหนอ่ะ
เอาด่านสุดท้ายเลย โอเคโอ้ map โคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยโยมา
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว อิงอยู่ไหนอ่ะ
โยมาหนูอยู่ในห้องกระจกแบบเนี้ย
เออพี่ก็อยู่ในห้องกระจกนั่นไงอิงเห็นพี่กระโดดอยู่นี่ทางซ้ายอ่ะ ซ้ายมืออิงอ่ะ
เนี่ยเหรอ เอ้ยเนี่ยเหรอ
เฮ้ยขวาทางขวามือ
ขวามือเนี่ยเหรอ
พี่กระโดดดึงๆอยู่อะ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
ใช่ไหม
คนไหนอะ
โอเค
พี่โอเห็นหนูไหม
นี่แหละ ที่พี่ชูกระจกอ่ะดูนะ ใช่ปะ ทุบกระจกเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
โอเคครับผมอิงเราเป็นทีมกันดีกว่า
โอเค ใครบอกว่ากากเนี่ย
เขาไม่ได้ด่าแล้ว
เอาวะ
โอเคอีกหนึ่งคนเข้ามา
หนึ่ง
สิเพ่ โอ้โหด่ากันยับเลยครับพี่
มีคนเขียนว่าประชาธิปไตยด้วย
<laughs> นั่นน่ะสิ เฮ้ยเร็วๆพี่ครับ คนเดียวเท่านั้นก็ได้ครับค่อยๆ โห VIP เหรอเนี่ย เชดโด
มีคนเขียนว่าเกียร์
สวัสดีครับ
คือเราต้องไปตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราจะหล่นลงไปเองเหรอ เหมือนที่ของหนูว่างเปล่าอ่ะ
PPAP อะไรล่ะเออ โอ้ยคนเดียวใครก็ได้ช่วยด้วย
จะได้เริ่มเล่น
มึง เข้ากันมาสักทีดิ รอนานแล้วนะเนี่ยกดออกดีไหมเอ่ย PPAP I have <laughs> Apple แน่ โอ้ยพี่น้อง คนเดียวเท่านั้นใครก็ได้ มีการฆ่ากันตายด้วย โอ้ออกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหลือสองอ่ะ
โอ้เร็วสิครับพี่น้อง กูทุบออกไปดีกว่าไหม
เอาสามแล้ว ออกแล้วไหม
ไปออก พิมพ์ว่า slash อะพิมพ์ slash เป็นไหม slash
พิมพ์ตรงไหนอะ
slash แล้วก็ L O
กดตรงไหนอะ
B B
เวลาจะพิมพ์
Y นะกดตรงนี้ดิ แล้วก็ slash slash อะ แป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ อะไรวะ
เปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้ว
แล้วก็ L
ไหนอะ L
L นู่น O
O
D D เอ้ย B B
B อยู่ไหน
ข้างล่างอ่ะ
เนี่ย
เออ ออกมาแล้ว เองเล่นเกมอะไรดี โอ้ย เอานี้ดีกว่า เกมทุบบล็อกดีไหมเนี่ย
พี่โอมอะ
อยู่นี่ อยู่นี่ กระโดดอยู่อะ
หนึ่งเดี๋ยวไปหา
เร็ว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 
เนี่ยเหรอ
นี่นี่เออ เอ้ย ไปเล่นทางนู้นดีกว่าปะ Survival Game ปิด แม่งเอ้ย ออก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 พิมพ์เหมือนเดิมอะ
แป๊บนึง
slash lobby ถัดไป โอเค เล่นสกายวอลกันดีกว่า
สแลช
เบสวอลไหม
นั่นไง
ภาษาอังกฤษอะ
L
O
O
นั่นไง ล็อบบี้ ถัดไป back แล้วก็ไปตรงที่เบสวอลเนี่ยบี้ก็จะกระโดดอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
สกายวอลนี้ไหม เออสกายวอลเอ้ยเบสวอลดีกว่าไป
นี่นะ
เออ นั่นแหละ
เอาแบบไหน
ด่านแรก
เฮ้ยอ๋อ พี่โอมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ โอเค เขาต้องรอให้ครบก่อน หรือเปล่า
เหลืออีก8คน กระโดดลงไปได้ปะเนี่ย
ยัง กระโดดไปไม่ได้
ก็ตายเลย
อีก6คน โอเค Yellow
เกมนี้น่าจะรอดนะ
อิงทีม yellow เปล่า
yellow เหรอ พี่โอมอ่ะ พี่โอมนั่งไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นมาตีเราตก
ไม่หรอก เขาตีตกไม่ได้ อย่าบอกนะมีคนตกไปแล้วอะ
ก็มีดิ เขาตีเรื่อยเลย
เอาเกมอะไร
พี่โอมเอาตรงไหนอ่ะ
เอาทีม แดงแล้วเอาสีแดงกัน
โอเค
เฮ้ย เอาทีม yellow ดีกว่า สีเหลือง สีเหลือง yellow yellow
พี่โอม
อีก3 คน อีก3คน
ทางนี้ใช่ไหม yellow
เนี่ยที่พี่อยู่เนี่ย กด yellow ไป
โอเค 3เองอ่ะ ถ้า3ปุ๊บก็เสร็จแล้วจะได้เล่นสักทีนึงเดี๋ยวเวลามันจะนานเกิน
โอ้อีก2คนเข้ามาเถอะครับ แหลกแล้วเนี่ย2คนสุดท้ายเร็วสิ ใครก็ได้ โอ้
เฮ้ยหนึ่งคนหนึ่ง นี่หนูกดรัวๆเลยนะ yellow yellow หนึ่งคน หวาน เดือนปี เร็ว
โอ้ยคนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น
พี่โอมา
ทีม red ทีม red ทีม yellow ทีม yellow
Yellow yellow เฮ้ย
คนเดียวคนเดียวขอคนเดียว
โอ้มาบังทำไม
โอ้ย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 
เฮ้ย
โอเคครบแล้ว
เย้
อย่าออกนะใครออกจบเลยนะอิงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ yellow เนี่ย
อยู่นี่เว้ย
กดรัวๆเลยนะ เดี๋ยวเราให้987ก่อนดีกว่าแล้วค่อยกด9 8 7 6
Yellow yellow yellow
4
ไป
พี่โอมา
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยโอ้ยแหลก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 
โอ้ไม่มีใครเอามาให้เราหรอกของ
เราต้องไปหยิบเอง
มีไหม
มีในเนี้ย มันก็จะมีมาให้เรื่อยๆ โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้ครับพี่โอ้ยใครเดทไป
แหลกมากเลย ถ้าเดินไปแหลกไปนี่ตายเลยนะ
ไอ้มันแหลกจังวะ
ของหนูยิ่งแหลก
อย่าให้เขาทุบตีได้นะ
พี่โอมอะ เดินไปฝั่งเราเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มตังก่อน
พี่โอมโอมเกมเมอร์คนนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่ข้างหน้านำหน้าด้วยตัววายอะหรอ
โอ้ทีมบูโอ้ยมันแหลกจังวะ จะไปทางนู้นผมจะไปทางนู้น มันแหลกเกิน
คนตายหลายคนแล้ว
แล้วไปแลกของที่ไหนอ่ะ
พี่ยมยืนอยู่บนกล่องเหรอ
ใช่ เอานี่ไง โอ้ยแหลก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  เอาอะไรดีอะเอาดาบมาหนึ่งอัน เอาดาบมา
ขอได้ดาบ อ้าวหนูออกแล้ว มันเด้งออก
เด้งเหรอ โคตรแหลกอะ แหลกเกิน
แหลกจนเด้งอะ
แหลกเกินคำบรรยาย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเอาไม่ได้เลยเว้ย
ออกแล้วออกเลยมันเข้าใหม่ไม่ได้
โอเค แค่นี้ก็ไปบุกตะลุยได้แล้ววะ โอ้ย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 
ตอนนี้สายไม่ได้รับ ตื้อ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 
What โอ้ยอยากจะต่อไปจริงๆ ต่อไปสิ รออะไรเรา โอ้ยแหลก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  ไอ้ ดูดิ เก็บให้หมดเลย โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันแหลกเกินอ่ะ อ้าว เตียงยังไม่โดนทุบ งั้นผมขอออกก่อนแล้วกัน มันแหลกมากเลยเซิร์ฟนี้ เอ้ย มัน แหลกมาก แหลกโคตรๆเอา แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคครับผม เซิร์ฟเมื่อกี้ก็โคตรแหลกเลยครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับ ถ้าอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยววิธีสมัครเข้าเซิร์ฟเดี๋ยวก็ จะสอนให้อีกทีนะครับผม เซิร์ฟนี้มันก็เป็นเซิร์ฟไทยเลยอะไร คนก็เล่นเยอะมากครับผม สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้แหละครับผม ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ